สวัสดีค่ะ พบกับมินและรายการ ห้าสิบสอง สัปดาห์รู้เพื่อรวย สำหรับวันนี้เป็นเรื่องมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองค่ะ สำหรับการทำงานในสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั่นนะคะเจ้าต้นมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองอยู่ในช่วงแทงช่อดอกและติดผลอ่อนค่ะ สำหรับการทำงานในสัปดาห์ที่แล้วนั้นประกอบไปด้วย ในช่วงที่ผ่านมานะคะก็ยังคงอยู่ในช่วงของการแทงช่อดอกค่ะ และเริ่มมีการติดผลซึ่งจะเห็นได้ว่าในบางต้นจะแทงช่อดอกออกมาเพียงบางส่วนหรือเพียง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นเท่านั้น ซึ่งเกษตรกรจะเห็นช่อดอกในรุ่นที่สองต่อจากช่อดอกรุ่นที่หนึ่งอีกภายหลัง ดังนั้นการดูแลรักษาช่อดอกมะม่วงในรุ่นที่สองนี้จะคล้ายกับการดูแลในรุ่นที่หนึ่งนั่นเองค่ะ และที่สำคัญในช่วงนี้เกษตรกรควรให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงควรงดการฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดแมลง เนื่องจากอาจจะทำให้แมลงที่ช่วยในการผสมเกสรนั้นตายได้นั่นเองค่ะในช่วงนี้นะคะเกษตรกรควรตัดแต่งกิ่งภายในทรงพุ่มที่มีการเข้าทำลายของโรคและแมลง รวมไปถึงกิ่งซ้อนทับออกนะคะ เพื่อให้แสงเข้าสู่ทรงพุ่มได้อย่างทั่วถึง ซึ่งการตัดแต่งกิ่งในลักษณะนี้จะเป็นการช่วยลดโรคและแมลงได้อีกทางหนึ่งด้วยค่ะ และในสัปดาห์นี้นะคะเจ้ามะม่วงน้ำดอกไม้สีทองก็อยู่ในช่วงติดผลอ่อนค่ะ มินไม่ลืมที่จะนำภาพแผนการทำงานในสัปดาห์นี้มาฝากกันค่ะการทำงานในสวนมะม่วงสัปดาห์นี้นะคะ ซึ่งในขณะนี้มะม่วงอยู่ในระยะติดผลอ่อน ดังนั้นเกษตรกรควรหมั่นเข้าดูแลและสำรวจการเข้าทำลายของโรคและแมลงอย่างใกล้ชิด เนื่องจากช่วงนี้หากมีการเข้าทำลาย อาจจะทำให้ผลอ่อนของมะม่วงเสียหายและร่วงได้ง่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่ในช่วงนี้อาจมีการเข้าทำลายของราแป้งและราดำ ซึ่งวิธีการป้องกันกำจัดนั่นก็คือใช้คาร์เบนดาซิมนะคะในอัตรา หกถึงสิบสอง กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรค่ะ รวมไปถึงการใช้สารเคมีก็ควรฉีดพ่นให้ทั่วต้น พร้อมตรวจว่าหลังการฉีดพ่นมีการพบการระบาดของโรคเพิ่มเติมอีกหรือไม่ หากยังพบการระบาดของโรคก็ควรฉีดพ่นซ้ำ เจ็ดถึงสิบสี่ วันนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะก็ได้รับรู้ข้อมูลเรื่องราวดีๆกับแผนการทำงานในสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทองกันแล้วนะคะ แต่สำหรับเกษตรกรท่านไหนนะคะที่มีข้อสงสัยหรือมีคำถามค่ะ ก็สามารถโทรเข้ามาหาเราได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก เจ็ด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สี่ ค่ะ อีกเบอร์หนึ่งนะคะที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ศูนย์ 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 ที่ เอส เอ็ม เอส ค่ะ สี่ หก แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือจะเป็นที่อีเมลนะคะ ก็พิมพ์แล้วก็ส่งกันเข้ามาได้ค่ะ ที่ news at k station dot t v และที่อยู่ที่ขึ้นทางหน้าจอนี้ก็ส่งมาได้เช่นเดียวกันนะคะ และในวันนี้นะคะก็ต้องไม่ลืมที่จะขอบคุณค่ะ รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อำไพวรรณ พรานุวัฒน์ อาจารย์ภาควิชาโรคพืช คณะเกษตร มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะ และในสัปดาห์หน้า มินไม่พลาดที่จะนำแผนการทำงานในสวนมะม่วงน้ำดอกไม้สีทอง และการดูแลมาฝากท่านผู้ชมอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วต้องพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ